พี่จ๋าพี่กินอะไร ในครอบครอบครัวนี้ ฉันตัวเล็กกว่าใคร มองเห็นฉันไหม ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยากรู้ เคล็ดลับดีๆ ไปถามพี่พี่ บอกหน่อยได้ไหม พี่หนึ่งพี่กินอะไร ถึงตัวสูงใหญ่กว่าใครที่นี่ พี่สองพี่กินอะไร ถึงสมองไว ฉลาดดูดี พี่สามพี่กินอะไร ถึงแข็งแรงมากมาย พลังมากมี พี่สี่พี่กินอะไร ถึงฟันสวยใส แข็งแรงเข้าที พี่ห้าพี่กินอะไร ถึงดูสดใส ผิวพรรณก็ดี พี่หกพี่กินอะไร ถึงได้ว่องไว ปราดเปรียวเร็วรี่ พี่จ๋าบอกหน่อยได้ไหม มีเคล็ดลับอะไร บอกฉันหน่อยสิ พี่พี่บอกว่า เคล็ดลับง่ายๆ ตั้งใจฟังไว้ ดื่มนมดื่มนม ฉันจะดื่มนม ขอบคุณค่ะ